สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคน หลังจากงาน wwdc ได้จบไปพร้อมกับการเปิดตัวอะไรใหม่ๆหลายอย่างจากทาง Apple ล่าสุดหัวหน้าฝ่ายการตลาดให้ไปสัมภาษณ์กับรายการ The Talk Show เกี่ยวกับประเด็นของ iPhone สิบหก กิกะไบต์ ความคิดเห็นเกี่ยวกับความบางของเครื่องกับความจุแบตเตอรี่ และทำไมถึงทำ macbook รุ่นใหม่ที่มี ยู เอส บี เพียงช่องเดียว ประเด็นแรกก็คือความจุรุ่นต่ำสุดที่ สิบหก กิกะไบต์ ออกมาขัดใจเหล่าสาวกมากๆ หลายคนบอกว่าไม่พอใช้ แค่ตัว โอ เอส ก็ใช้ไปแทบหมดแล้ว โดยเขาให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่า iCloud จะช่วยแก้ปัญหาได้ โดยรองรับการอัปโหลดไฟล์ทุกประเภท จะช่วยอำนวยความสะดวกในการแชร์และจัดเก็บข้อมูลต่างๆได้ดี โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องโอนย้ายไฟล์จำนวนมากไปมา อีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้ราคาถูกลงนั่นเอง ต่อมาก็คือปัญหาเรื่องความจุแบตเตอรี่กับความบางของตัวเครื่อง เพราะหลายคนบอกว่าทำไมไม่ทำให้เครื่องหนาขึ้นมาหน่อยจะได้มีแบตเตอรี่มากกว่านี้ โดยเขาบอกว่าทาง Apple ได้คำนวณมาเป็นอย่างดี แทนที่จะไปเน้นเพิ่มแบตเตอรี่และเพิ่มน้ำหนักของตัวเครื่อง แต่ Apple ได้เลือกที่จะสนใจในกระบวนการจัดการใช้พลังงานอย่างมีคุณภาพมากกว่า เพื่อที่จะสามารถใช้พลังงานในแบตเตอรี่ที่มีได้สูงสุด อีกทั้งแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงๆ นอกจากจะมีขนาดใหญ่แล้วยังส่งผลให้เสียเวลาชาร์จนานกว่าอีกด้วย ส่วนทางเรื่องของ macbook ตัวใหม่ล่าสุดที่มีพอร์ต ยู เอส บี Type-C มาเพียงพอร์ตเดียวนั้น เขาก็กล่าวว่ามันถือเป็นอะไรที่บุกเบิกอะไรใหม่ๆ ให้เราก้าวไปข้างหน้า ซึ่งทาง Apple จงใจให้ macbook รุ่นใหม่นี้เกิดขึ้นมาเพื่อเป็นตัวผลักดันให้เราเข้าสู่ยุคการเชื่อมต่อแบบไร้สาย โดยทาง Apple เองก็พร้อมที่จะเป็นผู้นำและก็จะรับความเสี่ยงต่างๆที่ตามมา กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่ขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ